เด็กต่อไปเราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ทีนี้เด็กๆเปิดมาในหนังสือหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ เด็กๆจะมาดูในหนังสือหน้าที่สิบเจ็ด ข้อที่สี่ทำไปพร้อมกับคุณครูนกเลยนะคะ อ่า ในข้อที่สี่เขาบอกให้เด็กๆเติมวรรณยุกต์เอก และวรรณยุกต์โทใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทเมื่อนำไปเติมในคำอ่าพวกนี้ จะมีเสียงแตกต่างออกไปจากเดิม เด็กๆดูนะคะ อย่างเช่นคำนี้คำว่าปา ปออาปา เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าในรูปนี้ที่คำว่าปาอยู่เนี่ย เด็กๆคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไร อ่า อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นคำว่าป่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเติมวรรณยุกต์อะไรคะ เอกหรือโทคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ คำว่าป่าเราจะเติมวรรณยุกต์เอก ลองดูอีกครั้งนะคะ คำว่าป่า เราจะเติมวรรณยุกต์เอก ลองสะกดพร้อมกันนะคะ ปออาปา ปาเอกป่า อ่า คำนี้คือป่าเห็นไหมคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูกันที่ภาพต่อไปเลยนะคะ อ่า ภาพนี้เห็นไหมคะด้านบนมีคำว่าฟา ฟออาฟา อ่า เด็กๆดูนะคะ ฟออาฟา ภาพอยู่ด้านบนเนี้ยมันคืออะไรเอ่ย อ่า ท้องฟ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าฟ้าเราจะเขียนยังไงคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เราจะเติม วรรณยุกต์โท อ่า แบบนี้นะคะเด็กๆ อ่า ลองใหม่นะคะ เราจะเติมวรรณยุกต์โท อ่า เป็นคำว่าฟ้า ลองมาสะกดพร้อมกันนะคะ ฟออาฟา ฟาโท ฟ้า เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไป อ่า คำนี้เป็นคำที่เขาบอกจำนวนของนกที่บินอยู่นะคะเด็กๆ อ่า หออาหา เป็นจำนวนหรือยังคะ ยังนะคะ เรามานับซิว่านกตัวนี้มีกี่นกในภาพนี้มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ คำนี้คือคำว่าห้า เราจะเติมวรรณยุกต์อะไรคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ เราจะเติมวรรณยุกต์ก็คือโท อ่ะ ลองใหม่อีกครั้งนะคะ เราจะเติมวรรณยุกต์โทลงไป ห้า เห็นไหมคะเด็กๆ อ่า คำนี้สะกดพร้อมกันนะคะ หออาหา หาไม้โท ห้า ต่อไปเด็กๆมาดูภาพนี้กันนะคะ บริเวณนี้ทั้งหมดเลย เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ทุ่งนาหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า นาข้าวใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ คำว่านาข้าว เราจะสะกดยังไง ใช้วรรณยุกต์เอกหรือวรรณยุกต์โท เด็กๆช่วยคุณครูนกตอบด้วยนะคะ อ่า ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะเติมวรรณยุกต์โทไปที่คำว่าข้าว ลองสะกดพร้อมกันนะคะ นออานา ขออาวอขาว ขาวโทข้าว นาข้าว เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆดูที่ภาพนี้กันนะคะ บริเวณนี้เลย มีคำว่าบาน บออานอบาน เอ เราจะต้องเติมวรรณยุกต์เอก หรือวรรณยุกต์โทคะ ถึงจะมีความหมายเป็นภาพที่อยู่ตรงนี้ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ เราจะเติมวรรณยุกต์โทใช่ไหมคะ เป็นคำว่า บ้าน ไหนเด็กๆลองสะกดพร้อมกันนะคะ บอ อา นอ บาน บานโท บ้าน เห็นไหมคะ เป็นคำว่าบ้านแล้ว ต่อไปเรามาดูตรงด้านนี้บ้าง อ่า เด็กๆเห็นสองอันนี้เรียกว่าอะไรคะ อืม ถูกต้องค่ะ เรียกว่าหน้าต่าง เพราะฉะนั้นเราจะมาสะกดคำนี้ให้เป็นคำว่าหน้าต่างกัน หอนออา หนา หนา ไม้เอกหรือไม้โทคะ ถึงจะเป็นคำว่าหน้า อ่า ไม้โท หอนออาหนา หนาไม้โทหน้า ครูนกขอเขียนใหม่นะคะ หอนออาหนา หนาไม้โทหน้า ต่อไปเราจะใช้วรรณยุกต์อะไรคะ ถึงจะเป็นคำว่าต่าง เอกหรือโท อ่า เราจะใช้วรรณยุกต์เอกถูกต้องค่ะ ตออางอตาง ตางไม้เอกต่าง หน้าต่าง อ่า ต่อไปนะคะ มาดูกันที่คำต่อไปเลย มออามา เอ๊ะ มีความหมายถึงสัตว์ตัวนี้ สัตว์ตัวนี้ คืออะไรคะเด็กๆ อ่า คือม้านั่นเอง ไหนเด็กๆลองสะกดคำว่าม้าให้ครูนกฟังหน่อยสิ ว่าเราจะเติมวรรณยุกต์เอกหรือโทคะ อ่า ถูกต้อง เราจะเติมวรรณยุกต์โท ลองดูนะคะ อ่า มออามา มาโท มา เก่งมาก ต่อไป มาดูภาพนี้บ้าง อันนี้อะไรนะ สัตว์ชนิดนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ อ่า ช้าง ไหนเด็กๆ ช่วยคุณครูนก เติมสิคะว่าคำว่าช้างเราจะเติมไม้เอกหรือไม้โท อ่า เก่งมากๆค่ะ เราจะเติมวรรณยุกต์โท ช้าง ชออางอช้าง ช้างโทช้าง ชออางอ ช้าง ช้างโทช้าง เห็นไหมคะ มาที่คำสุดท้ายแล้ว คำนี้ หอยออาหยา เด็กๆคิดว่าคำว่าหยาเนี่ยมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ คือคำว่าหญ้านั่นเอง เด็กๆดูนะคะ หอยออาหยา เราจะต้องเติมวรรณยุกต์เอก หรือวรรณยุกต์โทคะ ถึงจะเป็นคำว่าหญ้า หญ้านี้คือหญ้าที่เป็นพืชนะคะ ไม่ใช่หญ้าที่เป็นคน อ่า เด็กๆจะเติมวรรณยุกต์ ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะเติมวรรณยุกต์โท หอยออาหยา หยาโทย่า คุณครูขอเขียนใหม่นะคะ อ่า หอยออาหยา หยาโทย่า นี่แหละค่ะ อ่า ในส่วนของข้อที่สี่ เด็กๆก็จะทำเสร็จไปพร้อมกับคุณครูนกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของคำที่ ข้อที่ห้ากันบ้าง อ่า เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องแล้วบอกความหมาย เด็กๆจะเขียนคำได้ยังไง เด็กๆจะดูที่รูปภาพนะคะ รูปภาพนี้จะบอกถึงพยัญชนะที่เด็กๆจะเขียนแทนลงไป เช่น ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า คือหีบใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องเขียนพยัญชนะแทนรูปภาพนี้ ก็คือหอหีบใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเขียนให้อยู่ในช่องอย่างสวยงามนะคะ ต่อไปหลังจากที่เป็นภาพหีบแล้ว มีสระอยู่เห็นไหมคะเด็กๆ สระนี้สระอะไรนะ คุณนกเพิ่งจะสอนไป ถูกต้องค่ะ สระอา เด็กๆก็จะเขียนสระอา ต่อไปหลังจากสระอา เป็นตัวสะกด ตัวสะกดนี้ภาพนี้เด็กๆคิดว่าเป็นพยัญชนะอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ดอเด็ก คำนี้อ่านว่า หาด หออาดอ หาด เก่งมากๆเลยค่ะ ในข้อต่อไปเรามาดูกันนะคะ ภาพนี้แทนพยัญชนะตัวอะไร อ่า ถูกต้องค่ะ สอเสือ สอเสือ ต่อไปสระอะไรคะ สระอา เก่งมาก ต่อไปตัวสะกดคือ อ่า นอหนูนั่นเอง คำนี้อ่านว่า สาร สออานอสาร อืม ไปดูกันที่คำต่อไปนะคะ อ่า ภาพนี้แทนพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ กอไก่ใช่ไหมคะ เก่งมาก กอไก่ อ่า ต่อไปเห็นวรรณยุกต์ไหมคะเด็กๆ เด็กๆต้องเขียนวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ก็คืออะไร วรรณยุกต์ โท สระ อา ตัวสะกดคือ งองู อ่า สะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆ กอ อางอกลาง กลาง โท ก้าง อ่า คำนี้คือคำว่า ก้างนั่นเอง อ่า ต่อไปมาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ภาพนี้เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จาน จานก็คือพยัญชนะ จอจาน สระ อา เก่งมากค่ะ และตัวสะกดคือ มอม้า เก่งจังเลย ต่อไป ลองมาสะกดพร้อมกันนะคะ จออาอามอ จาม ใช่แล้วค่ะ จามเป็นอาการนะคะ อาการที่เราแบบ จามออกมา เอาสิ่งสกปรกออกมานั่นเอง ต่อไป คำต่อไปนะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหม อ่า ภาพนี้แสดงถึงพยัญชนะอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ยอยักษ์ ยอยักษ์ สระอะไรคะเด็กๆ อ่า สระอา ตัวสะกดคือ วอแหวน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำนี้สะกดว่า ยออาวอยาว ยาวก็คือมีขนาดยาวมากเลย ใช่ไหมคะ อ่า อ่า เรียบร้อยไหมคะเด็กๆ ถ้าเรียบร้อยแล้วคุณครูนกจะเปิดไปที่หน้าต่อไปเลย อ่า ต่อไปเราจะไปกันที่หน้าที่สิบแปดนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปเรามาดูหน้า